สุขโขปุญญัสสะอุจจโย สุขโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ พบกับผมวิเชียรบ้านทุ่งนะครับ วันนี้มุ่งนะครับ มาที่วัดท่าเสริม ตำบลท่าซอม อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งเจ้าอาวาสวัดท่าเสริม รูปปัจจุบันก็คือท่านพระครูเมธีนวคุณ นะครับ เจ้าคณะอำเภอหัวไทรเฉลิมพระเกียรติธรรมยุทธ์นะครับ ซึ่ง <coughs> เป็นวัดเก่าแก่ นะครับ ประมาณ 300 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นวัดอยู่ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ ซึ่งมีมานานแล้วนะครับ เท่าที่สืบค้นใน ข้อมูลนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ติดกับแม่น้ำลำคลองหัวไทรปากพนังนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักที่สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนใช้สัญจรจากอำเภอหัวไทรไปอำเภอปากพนัง หรือไปอำเภอระโนดนะครับ ไปได้หลายช่องทางทีเดียวนะครับ สมัยก่อนก็เหมือนเวนิสตะวันออกเลยครับ เพราะว่ามีแต่แม่น้ำลำคลอง หลังจากบ้านเมืองได้พัฒนาเจริญขึ้นตามลำดับนะครับ ก็แม่น้ำลำคลองก็ตื้นเขิน และก็ ผู้คนก็หันมาใช้เส้นทางถนนในการครับคุณผู้ชมครับในสระด้านหลังผมนะครับ ซึ่งเป็นสระที่ ทางวัดได้ขุดไว้นะครับ แล้วก็มี ก่อปูนล้อมรอบนะครับ แล้วก็มีปลาเยอะแยะนะครับ ปลาที่เลี้ยงไว้แล้วก็มีผู้คนเอามาปล่อยมาสงเคราะห์ไว้ ในสระน้ำแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็น เขตอภัยทานแล้วครับ คนที่บ่นไว้ก็เอาปลามาสะเดาะเคราะห์ แล้วก็เอามาปล่อยในนี้นะครับ ซึ่ง ท่านพระครูเมธีนวคุณก็ให้อาหารทุกวันนะครับ ซึ่งตัวใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับ ตัวใหญ่มากสระแห่งนี้ไม่แห้งนะครับบ่อน้ำแห่งนี้ไม่แห้ง แล้วก็มีห่านด้วย นี่มีห่านนะครับ มีห่านด้วยเห็นคนแล้วก็ทักทายนะครับ นี่สวยงามมากครับ อุโบสถหลังนี้นะครับ ก็ยังคงอนุรักษ์แบบเดิมนะครับ ถ้าจะเห็นว่าเสาไม้ก็ยังเป็นเสาเดิมอยู่นะครับ ส่วนหนึ่งก็ได้ใช้ปูน นะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ นี่ พระพุทธชัยรามนี่ครับ ซึ่งเป็น พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คู่บ้านคู่เมืองคู่ชุมชนของวัดท่าเสริมแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ด้านข้างก็ นี่ สวยงามมากครับคุณผู้ชมครับวาดด้วยฝีมือวิจิตรพิสดารด้วยสีน้ำมันอะคริลิกนะครับ
วัดท่าเสริมแห่งนี้
สวยงามมาก
นะครับ เป็นวัดที่ร่มรื่น และก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ไม่มี ไม่มีโคลนฝนตกไม่แฉะเพราะว่าท่านได้ลาด เทคอนกรีต รอบบริเวณวัดเรียบร้อยนะครับ ด้วยความศรัทธาของญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายนะครับก็ถือว่าเป็นวัดที่พัฒนาวัดหนึ่งนะครับท่านพระครูเมธีนวคุณเจ้าวาดวัดท่าเสริมเจ้าคณะอำเภอหัวไทรเฉลิมพระเกียรตินะครับบอกบุญมายังญาติโยมทั้งหลายนะครับที่จะ ร่วมจอง ช่องหน้าต่างอุโบสถนะครับดังภาพที่ท่านเห็นช่องหน้าต่างอุโบสถที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับถ้าเสร็จแล้วก็จะสวยงามมาก นะครับจะสลักชื่อของท่านที่ร่วมบริจาคช่องละ 30,000 บาทนะครับช่องละ 30,000 บาทซึ่งมีทั้งหมด 17 ช่องตอนนี้จองไปแล้ว 7 ช่องนะครับถ้าท่านสนใจนะครับที่จะจองร่วมบุญในการจองช่องหน้าต่างอุโบสถ วัดท่าเสริมเป็นอุโบสถหลังเก่านะครับสร้างขึ้นมา เป็น100 ปีแล้วนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้านหน้าจอเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์หน้าจอท่านพระครูเมธีนวคุณนะครับ ก็สามารถติดต่อโดยตรงเจ้าวาดวัดท่าเสริมแห่งนี้นะครับ โทรศัพท์อยู่ที่หน้าจอท่านแล้วนะครับ
การบูรณะอุโบสถเก่านะอุโบสถเก่านี้ก็สร้างเมื่อปี 2459 จนถึงนี้ก็106 105 หรือ 106 ปีนะ106 ปีแล้วทีนี้เมื่อก่อนนั้นเป็นอุโบสถไม้เก่าๆแล้วก็ ผนังหรืออะไรทั้งหมดนั่นเป็นรั้วไม้ และเมื่อบูรณะใหม่นี่ ก็เลยได้ยกโบสถ์ขึ้น จากพื้นเดิมไปเมตร 20และเสร็จแล้วพอก่อเป็นผนัง ทาสีมันก็เป็นธรรมดาไป แล้วก็ไหนว่าก็เราบูรณะแล้วต้องให้ดีกว่าเดิม ก็เลย เมื่อเป็นผนัง ก่ออิฐนั่นแล้วก็เลย ภายในนั้นก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องพระเวสสันดรชาดก13 กันแล้วก็ ทศชาติหรือพระเจ้า10 ชาติอีก10 กัน
ครับ
10 ภาพอันนั้นภายในนั้นก็มีผู้ศรัทธาจองไปหมดแล้ว
ครับ
ทีนี้ยังส่วนที่เป็นซุ้มประตูหน้าต่าง
ครับ
ซุ้มประตูหน้าต่างดังที่เห็นเนี่ยนะ
ครับ
ก็เลย ให้ช่างปั้น ช่างฝีมือปั้น ก็เป็นซุ้มๆ
ครับ
อย่างซุ้มประตูอีก2 ซุ้มนั่นก็ มีเจ้าภาพแล้วแล้วก็
มีผู้จองแล้ว
มีผู้จองแล้ว
ครับ
แล้วก็อีกซุ้มหน้าต่าง17 ซุ้ม
ครับ
ก็มีผู้จองไปแล้วก็ 6-7 ซุ้ม
ครับ
ทีนี้ส่วนเหลือเนี่ยไม่ได้ ยังไม่ได้เจ้าภาพ
ครับเปิดให้เจ้าภาพจอง
<coughs> พระ จำปอน
ช่องเท่าไหร่ครับเปิด
ช่องละ 30,000 บาทนะ
ช่องละ 30,000นะครับ ครับ ก็
ทีนี้ เสานี่ ก็มีบัวคว่ำบัวหายแล้วก็มีคันทวย
ครับ
แล้ว ลงรักปิดทองล่องชาติอะไรสมบูรณ์นี่เสานั่นเสาละ
ครับ ครับ
20,000
เสาละ 20,000 ครับ
ซุ้มนั่น 30,000
ซุ้ม 30,000 ครับผม
ก็ยังเหลืออยู่ที่ไม่มีเจ้าภาพนะ
ครับ
ก็ถ้า มีศรัทธา
ติดต่ออาจารย์โดยตรงที่เบอร์โทรศัพท์หน้าจอได้ใช่ไหมครับ ผมจะขึ้นไว้หน้าจอนะครับ
ก็ได้ฮะแล้วก็เดี๋ยวบัญชีวัดท่าเสริมนะฮะ
ดีนะครับได้ครับ ครับครับ
เลขบัญชีวัดท่าเสริมจะโอนมาทางบัญชีก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวจะถ่ายไว้ครับ
แล้วก็ ต้องการ ใบอนุโมทนาบัตรเพื่อ
ครับ
ลดหย่อนภาษีนะ
ครับผม
ก็ทางวัดก็มีออกให้
ครับได้ครับครับ
อาจารย์พรฮะ
ครับโอเคครับนมัสการครับ
นั่นก็ แล้วแต่ศรัทธานะ
ครับ
ทางวัดก็ไม่อยากจะ
ครับ
รบกวนอะไรมาก
ครับครับโอเคครับโอเคครับ
นี่ที่ทำมาก็อาศัยศรัทธาของญาติโยมทั้งนั้นแหละ
ครับ ครับโอเคครับ
ขอเจริญพรนะ
ชมครับก็ท่านพระครูเมธีนวคุณบอกบุญมายังญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับก็ด้วยแรงจิตแรงใจแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพจองนะครับประตูหน้าต่างหรือเสา อุโบสถนะครับหรือซุ้มประตูนะครับตามที่ท่านพระครูเมธีนวคุณก็ได้แจ้งไว้แล้วนะครับและก็เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่หน้าจอของท่านและก็หมายเลขบัญชีตามที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าท่านมีจิตศรัทธามีความเลื่อมใสที่จะบูรณะ นะครับและก็สืบทอดพุทธศาสนาวัดท่าเสริมตำบลท่าซอมหัวไทรนครศรีธรรมราชก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ มายังนักบุญทั้งหลายในโอกาสนี้ด้วยครับนี่ครับคุณผู้ชมครับหน้าจั่วที่ อยู่ด้านทิศตะวันออกนะครับก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสวยสดงดงามมากเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากนะครับนี่เสร็จสมบูรณ์แล้วแต่ด้านข้างนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
ทางนั้นนะ
ครับ
หรือทาง
นี่ครับคุณผู้ชมครับที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับหน้าจั่ว หน้าอุโบสถทางทิศตะวันออกนะครับสวยสดงดงาม นี่มีป้ายสลักชื่อที่ผู้ที่จองแล้วนะครับด้านนี้มีผู้จองหมดแล้วนะครับ